โอ้ดูครับปล่อยออกมาแล้วปล่อยออกมาแล้วปล่อยมาแล้ว ปล่อยมาแล้วดูท่านผู้ชม ว้าวว้าวว้าว โอ้โห โอ้โห 1 2 3 4 5แดนแดนแดน โอ้ กำลังจะกินกบพอดี แต้มเอ้ยกี่แต้มเอ้ย อู้4 แต้ม
ห้า
5สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม จะพาไปดูรอบซิ่งนะครับ ที่ผมดักไปเมื่อวานนะครับ เปลี่ยนไม้ใหม่นะครับผมหมายจากที่เป็นทุ่งนานะครับอันนี้ก็ทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนากึ่งกับ ลำธารเล็ก ๆ นะครับผมไป เราไปลุ้นกันครับว่าจะ มีตัวหรือไม่นะครับผมไป หมายใหม่จะ มีตัวหรือจะไม่นะครับ หลังแรกนะครับ อยู่ตรงนี้ครับผม โอ้ โห
ผมเสียบไม้ไว้แล้วนะพี่
ไม่มีตัวครับ รอบกิ้งลงไปอยู่ในน้ำเลย หลังที่สองนะครับ <laughs> อ้วนตุ๊บเลยครับ อ้วนเลยครับนี่ ดูครับ มีกบ อยู่ในท้องงูนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีกบนะครับ ดูครับปล่อยออกมาแล้วปล่อยออกมาแล้วปล่อยมาแล้ว ปล่อยมาแล้วนั่นแน่เอากบยังไม่ตายด้วยครับผมโอ้ยยาโอ้ยยาเอาแล้ว เราก็เอากบสิครับ <laughs> เอา เข้าไปกินกบเฉยเลย โอ้ นะฮะ อันนี้เป็นงูลายสอนะครับท่านผู้ชม นี่ เป็นงูลายสอโอเคไป ไป เราไม่กินงู หรือเรียกแถวบ้าน ทางอีสานเรียกงูดังแหแล้วก็ทางภาคเหนือเรียกงูไซนะครับผมไป ทางภาคกลางเรียกงูลายสอครับ อย่างนี้ครับ โอ้ ไม่อยู่นะครับ หลังนี้โอ้มีตัวท่านผู้ชม ว้าวว้าวว้าวโอ้โห โอ้โห 1 2 3 4 5 5ตัวครับโอ้ ว่าแล้วว่าแล้ว5แต้ม5แต้ม มากบออก อันนี้5แต้มนะครับ มาเลยนับนะครับ แต้มที่6นะครับ อุ๊บ แต้มที่7ครับผม แต้มที่8อ้าว
พี่นับจะได้พี่ มันกำลังได้
เดี๋ยว6ตัว
หกตัว พี่นับเป็นแปด
มีเลยครับ โอเค6ตัวแล้วครับผม ไปหมายนี้เจมครับ เป็นนาที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จนะฮะ เฮ้ย โอ้มี2แต้ม3แต้มกับปูนะครับ นี่ ว้าฮ่าฮ่าได้อีกแล้วได้อีกแล้ว หมานอยู่ครับผม ปุ๊บนั่นไง โดดดี <laughs> นี่ สวยๆครับผมไป กี่แต้มละ8 5 6 7 8แต้มแล้วครับไป นี่ครับ ไม่มีแต้ม เห็นละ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  เห็นละเห็นละ เห็นละเห็นละ แทนแทนแทนโอ้ กำลังจะกินกบพอดี นี่นะผู้ชม โอ้กบตัวอย่างอ้วนครับ แต่งูตัวผอมนะครับแต่กินกบอ้วนนะครับ จะเอากบ โอ้ยนี่ บักเอฟเลยครับผม แต่ไอ้งูนี่สิครับ เข้าไปกินตลอดเลย เดี๋ยว ล้างน้ำแป๊บ เพื่อที่จะให้มองเห็นชัดๆ โอ้ ดึงหางดึงหาง ออกยากออกเย็นนะครับ ถ้างูเข้านะครับออกยากนิดนึงครับผม โอ้ ลุก ไปไหนล่ะ
ไปนนแล้ว
ไปแล้วครับ โอ้ ปูก็ลงไปแมว โอ้ยเกือบไม่ได้นะครับ เกือบไม่ได้กบ เกือบได้แต่งู เก้าแล้วมั้ง เนาะ
เก้า
เก้าแต้มแล้วครับผมไป เก้าแต้มกับ รอบ2 4 6 7หลัง นั่นแหละนั่นแหละ ลุ้นหลังนี้กันครับท่านผู้ชม มีหรือไม่ ไม่มีสักแต้ม มีแต่มด มดเต็มเลย แข็งแรงทนทาน มดขึ้นคอเลย ครับ หมดเยอะนะครับ กัดคอผมละ โอเคไป ต่อครับ ท่านผู้ชมได้ละได้ละได้ละอีกได้อีกแล้ว แต้มกี่แต้ม แต้มเอ่ยกี่แต้มเอ่ย อู้4 แต้ม
ห้า
5 แต้มครับอีกแล้ว พานโบนะครับปักข้างๆนะครับปกติต้องปักข้างนะครับ5 แต้มครับ5 แต้ม เดี๋ยวล้างแป๊บนึง กบหมุนออกลอกเลย ฮันเน่ฮันเน่ฮันเน่5 แต้มละ10นะครับ11นะครับ12 13 14 14 แต้มแล้วครับ หมายนี้ถือว่าโอเคนะครับผม14 แต้มละ ไปเหลืออีกอยู่2หรือเปล่า2หรือ 3
เหลือทำ <coughs> สี่กันกันไป เมื่อกี้เจ็ดเจ็ดมานี่เหลือเจ็ด เหลือสี่
ก็มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9
11 2 3แค่นั้นกันนะ12เหลือสาม
นะครับ นี่มั้ง อยู่นั่นหลังเนาะ
อยู่หัน แล้วปีเดินไปไหนเดินปุ่นเนาะ
นี่หลังขั้นหลังอ่ะมันจำได้กับ2อ่ะ
แถวลุ่มปุ่นนะหลังหัวมัน
เขาจะแม่น มีไหมโอ้มี โอ้ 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 นี่อีก4 แต้มนะครับ โอ้ นี่ครับ
ตัวงามๆก็มีครับ
ตัวงามๆมองที่มันเป็นนั่นนี่นะสวย
ปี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 นี่เห็นตัว
เดี๋ยวอยู่นั่นแหละ อันเน่อันเน่อันเน่
ได้ไหม
จะไปไหนรอด
เมื่อกี้ตัวแดงนะพี่ ก็วอก
14 15 16
บีบีโซใส่นี่นะ
โอ้ 17เนี่ยเดียว18ว้าว18ตัวแล้วครับหมายนี้สวยสวย สวยเลยหมายนี้สวยเลย
นู่นลงไปหลุมมูเซลปีเดินคันไปขึ้นมาเพ่ เนี่ยอยู่หลุมบนติ่งวะ
หลัง
เงือหลัง
18แล้วไป ต่อ18น่าจะใส่ข้างหลัง กบ18ตัวแล้ว นี่ น่าจะมี มี โอ้หัวโอเค นี่
โอ
โอ้
้
สี่ โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สี่ตัว
โอ้หมายนี่สวยอ่ะหมายเนี่ย19โอ้20เอ้ย
20
<laughs> นี่ครับ21นะครับผม22นะครับเฮ้ย ผมอ่านหมายวันนี้ไม่พลาดเลยนะครับผม โอ้ หมายแตกหมายแตก หมายสวยหมายแตกนะครับต้องไปหมายแบบนี้นะครับผม20แล้ว
21
21
ปูหลัง
มันก็19มาบวกกับ4เมื่อกี้4กับ3
4
4มันก็เป็น2
2
9มา20 21 22 23อ่ะ23
ไปพอในคลิปด้วยพี่
หัว ไปทางนี้ หมายนี่ครับน้ำจะขังนะครับ สวยเลยครับหมายนี้ จะเดินยากนิดนึง วัวจะตื่นนะ
เหมือนจะมี
มาลุ้นด้วยกันครับท่านผู้ชม ลุ้นครับลุ้นตอนเปิดนะครับผม แฟบทะแดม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 สองตัว <laughs> โอ้แต่ไซส์สวยนะครับดู ไซส์ใหญ่นะครับ โอ้23 24นะครับ25โอ้ อ้วนตุ๊บ ไม้นี้แจ่ม25กับกบเอ้ยกับรอบ เท่าไหร่
12
12หลังนะครับผมแล้วก็ นี่ รอย เป็นรอยหนูนะครับ ทางเดินมาทางนี้นะครับไม่เป็นไร ไปก่อนหนูไปก่อน นะครับ มาดูผลงานกัน ความสุดยอดของวันนี้ แทนทะแดนทะแดนทะแดน นี่นะครับท่านผู้ชม25ตัวนะครับอ้าว กับรอบกบ ไอ้12หลังนะครับผม โอ้หมายนี้ถือว่าแจ่มมากนะครับ สุดยอดสุดยอดอ่านไม้แตกอีกแล้วครับไม้กบ วันนี้เราลากกบไปก่อนนะครับเดี๋ยวหนูเดี๋ยว เราเขาเกี่ยวข้าวเสร็จดีๆก่อนนะครับผม เรายังจะมีกบไว้ รับประทานกันนะครับผม กบนานะครับไซส์จะไม่เท่ากันนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนกันไปนะครับ ก็หัวเขียวมั่งก็มีนะครับผมก็ถือว่าหมายนี้ อ่านขาดมากนะครับผม ก็ ขนาดใส่แค่หย่อมๆนะครับที่ติดก็คือติดแค่หย่อมๆบริเวณใกล้ๆกันนะครับถ้าไอ้นาตามลำธารเล็กๆกบยังไม่ลงไปนะครับต้องน้ำข้างบนแห้งนะครับตอนนี้ข้างบนมีน้ำอยู่ก็ถือว่ามารวมตัวกันด้านบนนะครับผม ไงก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ